สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นะคะ นี่เป็นความรักคนโสด แรนดอม อี พี ที่ ยี่สิบสอง แล้ว แน่ แปลว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันมานานจนเกือบ สอง ปีแล้วเนาะ เอาละด้วยรักจากใจผู้อ่านจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ท่านที่ที่ผู้อ่านบอกว่าแรนดอม นั่นหมายความว่าสำหรับทุกลัคนาราศีนะคะ ถ้าท่านใดพบเจอคลิปนี้ก็ถือว่าคลิปคลิปนี้เป็นของคุณ มีอะไรบางอย่างอยากที่จะบอกคุณ หรือว่าเนื้อคู่ของคุณนี่แหละ อาจจะอยากส่งข้อความอะไรถึงคุณก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าคนโสดนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังจะได้พบเจอใคร เขาหรือเธอที่ดิวอยู่ในเวลานี้ มีแนวโน้มที่จะเป็นรักแท้บ้างไหม ดูเอาไว้เป็นหลวมๆนะคะ ดูเอาไว้หลวมๆเนาะ <laughs> พูดผิดพูดถูก เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเรามาดู energy โดยรวมระหว่างคุณกับเขากันหน่อย การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เรื่องราวในครั้งนี้อาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ Time Frame อาจจะคลาดเคลื่อนได้เช่นเดียวกันนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่งนะคะ Facebook Instagram นะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ เดี๋ยวแอดมินที่ดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิปนะคะ Facebook ข้อความความรักผู้อ่านจะพยายามเข้าไปให้บ่อยที่สุดนะ แล้วก็สำหรับ Instagram สำหรับครอบครัวเล็กๆของเราค่ะ ท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลและหินมงคลเพื่อเสริมพลังงานเข้าไปได้เลย ผู้อ่านไม่ได้ทำเป็นการค้านะ ดังนั้นราคาผู้อ่านจะเน้นเสมอว่าไม่ให้ให้เป็นไปลักษณะสัมผัสจับต้องได้ แต่ก็คือทุกชิ้นจะต้องมีคุณภาพนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย ขอดู energy ระหว่างคุณกับเขาโดยรวมกันก่อนนะ คุณคนโสด โอ้ communication ว้าว commitment ยิ้มกว้างๆและกรี๊ด <laughs> ผู้อ่านก็ยุให้กรี๊ดไง ขออีกหนึ่งใบค่ะ Angel ออกช้านิดนึง Angel บอกว่าคิดก่อนนะ แป๊บหนึ่ง <laughs> ว้าว believe คุณทั้งสองคนจะต้องพบเจอกันด้วยโชคชะตาและความเชื่อค่ะ ความเชื่อนะคะ จะบันดาลให้ทุกสิ่งเป็นจริงได้ The best is yet to come เมื่อมีความเชื่อมากพอ สิ่งดีๆก็กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ นับจากนี้ ระหว่างคุณกับเขา communication from your heart ออกมาบอกว่า มีความเป็นไปได้บ้างบางท่านได้เจอแล้ว อาจเป็น long distance หรืออาจจะในช่วงเวลานี้สื่อสารกันผ่านทางโซเชียลมีเดีย ถ้าใครยังไม่ได้เจอคุณคงจะได้เจอเร็วๆนี้ผ่าน energy ของการสื่อสารสูงการ communication นั่นหมายความว่าอาจจะพบเธอเจอผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียก็ได้ แต่ขอไว้นิดนึงช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกได้ว่าแต่ละคนก็จะใช้เวลาอยู่บ้าน ดังนั้นพวกสแกมเมอร์เขาก็อยู่บ้านด้วยพิจารณาให้ดีนะ โปรไฟล์เว่นเวอร์เกินไปหรือว่าดูเกินจริงบล็อกไปเลย ถ้าใครนะคะเป็นตัวจริงเขาจะยินดี call วิดีโอในครั้งแรกอ่ะบอกเคล็ดลับให้เลยนะ แล้วก็เช็คให้ดีคุยให้นานๆให้รู้แจ้งว่าเนี่ยคือตัวจริง ถ้าเกิดว่าเป็นตัวจริง แล้วก็การ communicate ดีอย่างต่อเนื่องเกิน สาม เดือน ก็จัดว่าน่าที่จะเป็นคนที่ใช่ได้นะคะเพราะว่าต้องบอกแบบนี้ commitment ขึ้นนะคะคุณทั้งคู่นะคะซีเรียสในความสัมพันธ์นะ คุณทั้งคู่มีแรงดึงดูดถึงกัน action นะ ถึง step ต่อไปที่คุณทั้งคู่คงจะได้เจอกัน หรือบางท่านในเวลานี้เหมือนได้เจอกันแล้วนะ เป็นห่วงเวลาที่ช่วยกันสานต่อความสัมพันธ์ การสื่อสารเป็นสิ่งจำเป็นและเป็นสิ่งสำคัญในห่วงเวลานี้รวมถึงความอดทน แต่มองดูโดยรวมแล้วทั้งคุณและเขามีความสุขดีกับการพูดคุยนะคะ กับการสื่อสารกันหนนี้ ถ้าใครยังไม่ได้เจอก็คงจะได้เจอ เมื่อคุณมีความเชื่อความศรัทธา ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแน่นอนในทุกๆเรื่องนะ ทีนี้ Energy ออกมาบอกว่าจะมีเกณฑ์การ take action เกิดขึ้นนะ ในครั้งนี้หมายถึงบางท่านถ้าได้คุยแล้วอาจจะคุย step ต่อไปและเริ่มมี commitment มากยิ่งขึ้น บางท่านก็อาจจะได้เจอแล้วก็เป็นความรักในลักษณะที่ serious ในความสัมพันธ์คือมองหาคู่ชีวิตแล้วนะ ไม่ได้มาเล่นๆอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็น long distance ได้เนื่องจาก energy ของ communication ขึ้นเป็น main energy เลยทีเดียว นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะว่าจะเป็นยังไงจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะตื่นเต้นด้วยจังเลยอะ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยค่ะว่าระหว่างคุณกับเขานะจะเป็นยังไงบ้าง คนโสดคุณจะได้พบเจอใคร ที่ต้องบอกว่าคุณกับเขาไว้ก่อนเลย เพราะว่าคนโสดไม่ว่ายังไงคุณก็จะต้องเจอคู่ของคุณนะถูกไหมคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู energy กันหน่อยนะ ให้เข้ากับช่วงเทศกาลนิดนึงนะ ดังนั้นนะ เราก็มาใช้ฮาโลวีนน่ารักน่ารักทาร์ลอตกันเถอะ ขอทราบ Energy คนโสด Random อี พี ที่ ยี่สิบสอง ค่ะ คนโสด Random เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Energy เป็น Two of Pumpkins Magician ว้าว น่าสนใจทีเดียว ขออีกหนึ่งใบค่ะ โอเค อือฮึ High Priestess Seven of Bats เอาละ บางท่านเหมือนได้เจอแล้วนะ ทีนี้ Energy Two of Pentacles คุณอยู่ในช่วงของการ balance ความสัมพันธ์ balance การสื่อสารให้มันลงตัวมากที่สุด เป็นในเรื่องของบางท่านอาจจะคุยกันไม่ได้สักระยะหนึ่งแล้วด้วยอาจจะเจอกันสองเดือน ถ้าบางท่านยังไม่ได้เจอก็นับจากนี้สองเดือนขึ้นไปก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันและมังกร แต่อาจจะเป็นคนที่คุณภาวนาขอให้ได้เจอ หรือภาวนาขอให้ใครกลับคืนมาเป็นรักที่ดี ที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่า Knight of Ghosts มันเป็น energy ของ Reconciliation มีความเป็นไปได้ว่าบางท่านอาจจะได้กลับมาเริ่มต้นพูดคุยนะคะ สานต่อความสัมพันธ์นะคะ กับคนแดนไกลที่เคยห่างกันไปแล้ว แล้วก็มีเกณฑ์ได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง คนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำด้วยก็ได้นะ กรกฎพิจิกมีน แต่ Energy Benefits ค่ะ ทั้งคุณและเขานะคะ ภาวนาขอให้ได้มีโอกาสนะคะ ในการที่ได้เจอเจอกันและกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับบางท่านก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอคนที่คุ้นเคย คนที่คุณเฝ้ารอ คนที่คุณเฝ้านึกถึง บางท่านไม่มีใครให้รอให้นึกถึง ก็มีความเป็นไปได้ว่าช่วงนี้เจอกันละและคุยหรือกำลังจะเจอและคุยแต่จะเป็นช่วงที่จะต้อง balance ความลงตัวในการพูดคุยการสื่อสาร เพื่อรอคอยวันที่จะได้เจอเจอได้ออกเดทร่วมกัน แต่คนคนนี้มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ตรง type ตรงใจคุณนะเรียกว่าตรงสเปค เพราะคุณขอไว้แบบไหนอ่ะ Energy ออกมาบอกว่าถ้ามีความเชื่อ คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ Two of Pumpkins กับ Ace of Wands นะคะ Ace of Imps ขอโทษค่ะที่พูดเร็วไปหน่อยนะมีความเป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ แล้วเวลาที่คุณเจอกับเขาคุณรู้สึกมีความผูกพัน นึกถึงฝันถึงนะอาจจะรู้สึกอาจชอบหรือว่าอาจจะถูกชะตาตั้งแต่แรกที่เห็น คนคนนี้เป็นโอกาสที่ดีในความรักความสัมพันธ์ แต่ทีนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคนเดิมๆอาจจะกลับเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ที่ดีด้วยสำหรับบางท่าน แต่เน้นย้ำว่าจะต้องเป็นคนที่คุณไม่เคยมี toxic นะ อาจจะห่างกันไปด้วยเรื่องของเวลา time frame หรือเรื่องด้วยเนื่องด้วยของอ่าประเทศที่ห่างไกลกัน การติดขัดในการสื่อสารพูดคุย แต่ว่าในเวลานี้มีเกณฑ์ได้กลับมาเริ่มต้น พูดคุยกันใหม่อีกครั้ง แล้วก็สานสัมพันธ์เป็นไปทิศทางที่ดีด้วยนะ เพราะ energy ของ Page of Pumpkin นะ คือ Page of Pentacles เนี่ยมันคือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่และสานสัมพันธ์ใหม่กับคนใหม่ที่เป็นชาวธาตุดินด้วยก็ได้ หรืออาจจะกับคนเดิม เพราะว่า energy นะมันเป็น energy ของ juggling อ่ะคุณก็จะต้องเจอสอง vibration นี้อย่างใดอย่างหนึ่งแน่ๆล่ะนะ ทีนี้ energy ออกมาบอกว่าอาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกัน หรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขา หรือเขาอายุน้อยกว่าคุณมากอาจจะเป็นเงื่อนไขตรงนี้ที่ก่อนหน้านี้ทำให้คุณและเขาห่างกันไปนะ พอมีโอกาสได้เจอกันอีกทีความรู้สึกดีมันมา มันก็เลยความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะสูญเสียความรู้สึกตรงนี้ไปอีกแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าควรที่จะลองเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันดูนะโรแมนติกทีเดียวที่นี้ใครที่ไม่มีคนเดิมๆคนคนนี้เป็นรักครั้งใหม่แน่ๆ แล้วก็การสื่อสารลงตัวทีเดียว แม้ว่าคุณจะอยู่ไกลกันแต่คุณดีลกับคนที่เขาให้ความสำคัญในเรื่องของการสื่อสารมันเลยทำให้คุณรู้สึกสบายใจได้ เริ่มต้นพูดคุยเป็นไปตามขั้นตอนค่อนข้างที่จะดีมากๆ step by step แต่มองเห็นอนาคตชัดเจนมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คนคนนี้ energy ของ soulmate ขึ้นนะคะ และ twin flame twin flame นั่นหมายความว่า อย่างที่พี่วานบอกอาจจะเป็นใครบางคนกลับเข้ามา คนที่คุณรู้สึกรักคิดถึงรู้สึกดี กลับมาเริ่มต้นสร้างครอบครัวสร้างอนาคตร่วมกัน หรือถ้าเป็นรักครั้งใหม่คนนี้เป็น soulmate แล้วคุณก็ได้เจอผ่านทางโซเชียลมีเดียนะทีนี้ energy ออกมาบอกว่า บางท่านถ้าได้เจอแล้วมีเกณฑ์การรอคอยการเดินทางให้ได้มาเจอเจอกัน คุณอาจจะต้องรอคอยนับจากนี้สี่เดือนขึ้นไปก็เป็นไปได้ คุณถึงจะได้มีโอกาสออกเดทสานสัมพันธ์นะคะ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่มันลงตัวในระดับที่พูดคุยถึงเรื่องอนาคตร่วมกันได้ทีเดียว High Priestess ในช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าใครยังโสดอยู่นะคะเอจี้ออกมาบอกว่าอย่าเก็บเนื้อเก็บตัวนะ ก็เปิดโลกทัศน์บ้างออกไปข้างนอกบ้าง พบปะเจอเจอผู้คนบ้าง แล้วก็อาจจะมีการคุยนะคะ ผ่านทางโซเชียลมีเดียบ้างก็เป็นไปได้สำหรับบางท่านนะ ทีนี้ Seven of Bat ออกมาบอกว่าว่าด้วยเรื่องของการสื่อสารความสับสนความวุ่นวายใจอะไรต่างๆที่คุณเคยเจอแบบเดิมๆ Energy ออกมาบอกว่าคนคนนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้น คนคนนี้เป็นอะไรที่ใหม่จริงๆ Energy ใหม่ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนเดิมกลับเข้ามา Energy คนนี้ก็คือใหม่อยู่ดีละค่ะ คือเขาทำให้คุณรู้สึกสบายใจในความสัมพันธ์ สบายใจในในการพูดคุยในการ communicate นะ แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงใหม่เกิดขึ้นสำหรับบางท่าน บางท่านอาจจะเริ่มนะคะ พูดคุยกันถึงขั้นเป็นคู่รักกันแล้วด้วยสำหรับบางท่าน The World คุณค่อนข้างอยู่ไกลกันสำหรับบางท่านนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนแต่ความรักมั่นคงดีทีเดียว เอ่อ Seven of Bats ออกมาบอกว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่จะต้องโฟกัสมาที่เรื่องการพูดคุยการเรียนรู้สานสัมพันธ์เป็นหลัก หรือในที่นี้มีใครบางคนที่จะอยากกลับเข้ามาในชีวิตแล้วเขารู้สึกเสียดายคุณ เขารู้สึกเขาส่องเขาดูคุณทางโซเชียลแล้วก็อาจจะรู้สึกหืมจาราเซียเนาะอยากที่จะคือรู้สึกหวงอะไม่อยากให้คุณเป็นของใครอาจจะอยากติดต่อสื่อสารกลับมาก็ได้นะสำหรับบางท่าน ถือว่าครั้งนี้เป็นสอง vibration ที่เป็นไปทิศทางที่ดีและลงตัวมากๆ อย่างที่ป้านบอกถ้าคุณมีความเชื่อมากพอปาฏิหาริย์เกิดแน่นอน ทีนี้ฝากไว้นิดนึงสำหรับท่านใดที่รู้สึกว่า โอ้ไม่ฉันไม่ต้องการคนเก่า <laughs> เพราะเขาทำร้ายฉัน คุณก็ไม่ได้เจอคนเก่าอยู่แล้ว เพราะ energy บอกออกมาบอกแน่ชัดว่า เมื่อคุณศรัทธาคุณมีความเชื่อคุณอธิษฐานอะไรคะ คุณบอกขอรักครั้งใหม่ได้เจอจักรวาลจัดให้ คุณอยากให้รักหวนคืนเป็นรักที่เอาเข้าอกเข้าใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะคิดถึงเหลือเกิน อยากมีโอกาสแก้ตัวอีกครั้ง จักรวาลก็ออกมาบอกว่าจัดให้ดังนั้น หน้าที่ของคุณคือคุณจะต้อง take action ทำสิ่งที่คุณต้องการให้ดีที่สุด เพราะแม้ว่าพระเจ้าหรือจักรวาลจะจัดสรรมาให้ แต่คนที่เลือกที่จะทำให้รักดีหรือรักพังได้ เลือกคนที่ดีหรือคนที่ใช้ไม่ได้เข้ามาในชีวิต มันคือตัวคุณล้วนๆนะจ๊ะเอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกันหน่อยดีไหมอ่ะ เรามาส่อง Future Love กันหน่อยดีกว่านะ ขอคำแนะนำสำหรับคนโสดแรนดอมหน่อยค่ะ ว่ามีอะไรอยากที่จะแนะนำในครั้งนี้บ้าง โอ้สั้นๆง่ายๆค่ะ ประตูกำลังเปิดออก เขากำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ คุณคือผู้เลือกคุณจะต้องตัดสินใจเลือก เห็นไหมคะว่าประตูมีสองบานจริงๆ ตัดสินใจเลือก เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองนะ แล้วสิ่งที่ดีก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะ มันไม่ได้มีอะไรหล่นตุ๊บมาลอยๆ มันจะต้องมีเหตุมีผล แล้วก็ขึ้นอยู่กับการกระทำด้วย เอาล่ะ Energy ออกมาบอก Energy Reconciliation สูงมาก ถ้าคุณอยากที่ให้รักหวนคืน ครั้งนี้อาจจะเป็นโอกาสดีที่คุณจะได้เริ่มต้นความรักกับคนที่คุณรักเหลือเกิน และเขาก็รักคุณเหลือเกิน แต่ถ้ารักครั้งใหม่ ถ้าใครเจ็บช้ำจากคนเดิมๆมา ขอให้ release your ex ลืมเรื่องราวเดิมๆได้แล้ว และก้าวต่อไปกับรักครั้งใหม่ที่ดีนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ และคนคนนี้เป็น soulmate และมี energy ของการที่จะกลายเป็นรักแท้ด้วยเช่นเดียวกัน เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำกันหน่อยนะ Universe มีอะไรอยากที่จะแนะนำคุณบ้างนะ ว้าว เอาละ energy ออกมาเห็นไหมคะว่าการครองคู่ความอบอุ่น การสร้างครอบครัวอยู่ตรงนี้ สิ่งที่คุณคาดหวังเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวคุณมากในห้วงเวลานี้นะคะ ดังนั้นเตรียมตัวเตรียมพร้อมนะคะ รับสิ่งดีๆที่กำลังจะมาถึงนะคะ To be fair ค่ะ รักที่ balance รักที่ลงตัว รักที่เข้าใจนะกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณละนะ ดีใจด้วยจังเลยคุณคนโสด ข้อความจาก Universe มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะ ในห้วงเวลานี้ ว้าว the more energy and intention I bring to my faith สิ่งที่สำคัญที่สุด energy ในตัวคุณ พลังงานในตัวคุณ คุณอย่าทุ่มเทให้กับเรื่องราวที่ผ่านมา เพราะมันจบแล้ว ให้ทุ่มเทกับความศรัทธาอันแรงกล้าที่คุณรู้ดีว่าไม่ว่ายังไงคุณก็คู่ควรกับรักที่ดี และคุณก็จะได้พบกับรักที่ดี ปลดปล่อยความรู้สึก ความกลัวทั้งหมด ความกังวลทั้งหลายจากเรื่องเดิมๆ เพราะมันผ่านไปแล้ว บางท่าน move on แล้วดีใจมากยินดีด้วย ให้ก้าวไปต่อด้วยพลังศรัทธา เพราะความศรัทธาไม่ทำให้คุณเหี่ยวเฉา ไม่ทำให้คุณหมดพลังงานนะคะ ดังนั้นก้าวต่อไปด้วยความศรัทธาแล้วคุณมีความเชื่ออยู่เสมอนะ ว่าคุณมีคนของคุณผู้อ่านจะย้ำอยู่เสมอเลย เมื่อนั้นแหละนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณต้องการอ่ะ มันจะเข้ามาโดยที่คุณไม่รู้ตัว เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอข้อความจากความรักกันหน่อย ขอข้อความจากความรัก เขาหรือเธอคนนั้นมีอะไรอยากที่จะบอกคุณได้แล้ว อู้ ยูนิคอร์นสวยมากๆค่ะ Your magic คุณคือปาฏิหาริย์ คุณคือปาฏิหาริย์แห่งชีวิตของคุณ Love you always and forever หวานซึ้งมากๆทีเดียว รักคุณเสมอและตลอดไป นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ ขอให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันเร็วๆ ถ้าได้เจอกันวันหนึ่งคุณคงจะได้ยินคำพูดนี้จากปากของเขา ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะ ทำหน้าที่อยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจกันและกันมาโดยตลอด และจะยังคงทำหน้าที่ต่อไปนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ